สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิงดาวนะคะ วันนี้เรา ช่องอิงดาวก็ตื่นแต่เช้า ก็ไม่เช้ามากนะคะ เมื่อวานไปขายของ ของที่ขายก็หนักก็เลยตื่นสาย วันนี้เรามาดูดอกไม้กัน ซากุระเมืองไทย สวยมาก เขาอยู่สูงอยู่ค่ะ ถ่ายไม่ค่อยถึง นะคะ นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านนู้นกัน ด้านนี้ก็สวย ปีนี้เนี่ยครับ ออกปีนี้เยอะ ทุกปีออกไม่ค่อยเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ สีชมพู ต้นใบเหมือนใบขี้เหล็กเนี่ยค่ะ แต่ว่า มีดอกสวยมาก นี่นะคะ เช้าวันนี้ก็ คิดถึงเพื่อนๆ เอฟ ซี ไม่ได้เจอกันหลายวัน ช่วงนี้ทำงานหนัก ขายของอะค่ะ ทำมาหากินเลี้ยงลูกหลาน รายได้ก็ไม่เยอะ ขอลงคลิปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อิงดาว แชนแนล ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ